สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเหรียญขุดสระ หลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ สร้างปี 2541 นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ตอกโคดกอนะครับ หรือเขาเรียกกันว่า เหรียญพ่อรักลูกนะครับ สร้าง ทั้งหมด 500 เหรียญ นี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่ครับตอกโคดกอบนหัวไหล่หลวงปู่นะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ มีจำนวนการสร้าง 500 เหรียญ นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ ตอกโค้ดนะนะครับ เนี่ยปลุกเสก 3 ปีนะครับ ปลุกเสก 3 ปีรุ่น 1 ฉลองอายุครบ 80 ปีหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ นะครับ วันนี้ 1 ชิ้น ได้ เข้ามาทางร้านเรา 1 ชิ้นเลยนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญยอดนิยมสายอีสานใต้นะครับ หลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ เหรียญขุดสระ นะครับ นี่ที่มาของเหรียญพ่อรักลูกนะครับ ก็คือว่า จาก ข้อมูลนะครับ จากผู้สร้างก็คือว่า ท่านจะ คนไหนที่อยากได้เหรียญรุ่นนี้นะครับ จะมาเป็นลูกศิษย์นะครับ หรือลูกของหลวงปู่หงษ์เนี่ยนะครับ ต้องรักษาศีลห้า ให้ได้นะครับ และ จำนวนการสร้างมีเพียง 500 เหรียญนะครับ เท่านั้นนะครับที่ตอกโค้ดกอ แล้วก็ถึงจะได้เขาเรียกว่า รับเหรียญนี้จากหลวงปู่นะครับ ถึงจะรับเหรียญนี้จากหลวงปู่ เขาเรียกกันว่าเหรียญพ่อรักลูกนะครับ นี่พร้อมจะมาพร้อมกับ สายสิญจน์เลยครับ นี่ครับสายสิญจน์ สายสิญจน์พร้อมในวิธีปลุกเสกเลยนะครับ นะหลวงปู่เอาสายสิญจน์พัน ตัวเองไว้นะครับ ตอนที่ท่านปลุกเสก เหรียญนี้แล้วปลุกเสก 3 ปีด้วยครับ สวยสภาพสวยเลยละครับ หายากด้วย นี่ครับ เหรียญขุดสระ นะครับ สู่ออกที่สุสานทุ่งมน เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ ความหมายดีนะครับ คำว่าขุดสระก็คือนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ สร้างขึ้นตอนที่หาทุนนะครับ เพื่อ ไปขุดสระทำ เขาเรียกว่าพัฒนา นะครับ พัฒนา สุสานทุ่งมนนะครับ แล้วก็ทำ ที่ไว้ให้สัตว์หรือสิ่งเขาเรียกว่า สิ่งมีชีวิต อยู่และปฏิบัติธรรม ของหลวงปู่ครับ ความหมายและที่มาและเจตนาการสร้างดี เหรียญสวย เหรียญสวยด้วยครับ และเป็นเหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ผลงานวันนี้นะครับ ฝากให้ทุกท่าน ท่านใดชอบนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมมิ้น หนองมน คนนางรองนะครับ เล่นพระเครื่องยอดนิยม เช่าหาพระเครื่องยอดนิยม และให้บูชาพระเครื่องยอดนิยมนะครับ สนใจติดต่อ 080 669 1916 แอด ID Line 292531 ตัว M ใหญ่นะครับ 292531 ตัว M ใหญ่ แอดไลน์มานะครับ ครับ สวัสดีครับ